สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ อย่างที่เห็นที่โชว์นี่แหละนะครับ วันนี้จะมาพูดตอนต่อของ ตัวปัญหาช่องโหว่ PrintNightmare สักนิดหนึ่ง นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะจบแล้วนะเหมือนจะจบแล้วนะแต่ก็ ยังไม่จบ ย้อนความนิดนึงนะครับ ช่องโหว่ PrintNightmare เนี่ยนะครับก็คือมันมีการรายงานมาใช่ไหมครับแล้วก็Microsoft ก็ยืนยันแล้วก็ออก patch มาในเดือนมิถุนาที่ผ่านมา แล้วก็มีคนนึง เขาก็มาโพสต์ว่าเขาจะเอาเรื่องเนี้ยไปพูดนะครับในงานสัมมนาที่อเมริกาเกี่ยวกับเรื่อง Security แต่ปรากฏว่าแล้วเขาก็มีการโชว์โค้ดแชร์โค้ดอะไรบางอย่าง แต่ปรากฏว่าโค้ดที่เขาแชร์เนี่ยมันกลับกลายเป็นของอีกช่องโหว่หนึ่ง <laughs> ที่ไม่ใช่แค่ PrintNightmare แล้วก็เหมือนมันจะเป็นตัวZero Day ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา แต่ในตอนนั้นเนี่ยที่ถ้าจำได้ไม่ผิดก็คือตอนที่สุดท้ายผมสรุปแล้วก็คือ Microsoft เนี่ยเขาก็แนะนำวิธีการแก้นะเพราะปัญหาเนี่ยมันเกิดมีทั้ง เรื่องlocal privilege escalation นะครับก็คือกรณีที่ว่าแฮกเกอร์แฮกเข้ามาที่เครื่องเรา และสามารถยกระดับสิทธิ์ได้นะครับโดยอาศัยช่องโหว่ของเจ้า PrintNightmare เนี่ยกับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ remote code execution นะครับแฮกเกอร์เนี่ยหลบอยู่ในเครือข่าย แล้วก็สามารถโจมตีเครื่องออกไป นะครับแล้วก็ใช้ช่องโหว่ PrintNightmare ตัวนี้แหละนะครับในการแพร่กระจายตัวเอง อันนี้น่ากลัวเพราะมันเป็นเหมือนลักษณะของที่เราเรียกว่าเป็น worm นะครับทุกคนกลัวเรื่องนี้มากกว่านะครับก็ในตอนนั้นเนี่ย Microsoft เขาก็มีคำแนะนำนะครับก็คือมีการแนะนำว่าให้ทำ policy ที่มีการฟิลเตอร์นะครับไม่ให้ทำ remote code execution นะครับแล้วก็หรือปิด disable print spooler ไปเลยก็โหดไปนิดนึง นะแล้วก็หลังจากนั้นมาไม่กี่วันนะครับเขาก็มี Microsoft ก็มีการออก patch นะครับที่เรียกว่าเป็นตัว out of band นะเพราะว่ามันไม่ได้มาทุกวันอังคารใช่ไหม ไอตัวนี้แหละ นะครับที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี่แหละนะครับWindows Print Spooler Remote Code Execution นะครับไอ้เจ้าตัวนี้แหละเป็น out of band patch นะครับที่ออกมานะครับวันที่1 July ใช่ไหมครับปกติแล้วเนี่ย ครั้งที่แล้วจะเป็น 10 กว่าใช่ไหมที่ 10 กว่า June ที่มีการออก แล้วก็พอมีการรายการปัญหาปุ๊บนะครับวันที่ 1 ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการ ออก patch ตัวนี้ออกมานะครับ ในตอนที่มีการออก patch ตัวนี้ออกมา ทุกคนก็บ่นเอ้ยมันไม่ work ลงไปแล้วยังใช้ได้อยู่เลยอะไรเงี้ยนะครับ Microsoft ก็เลยอัปเดต document นิดหนึ่งนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันมีการ release นะครับวันที่1นะครับแล้วก็มีการอัปเดตอีกทีวันที่ 16ไอ้เรื่องของ patch เนี่ยเป็นจริงๆนะครับก็คือว่า มันมีการเปลี่ยนตลอดนะครับ มันมีการเปลี่ยนตลอดนะครับไม่ใช่มีการเปลี่ยนตลอด มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ นะครับอาจจะเป็นในแง่ของ patch อาจจะเป็นตัวเดิมนะครับ แต่มีคำแนะนำนะครับ หรือ instruction เนี่ยมากขึ้นเพื่อให้เราทำตาม นะครับ อย่างในเคสเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดสมมติใครนะครับที่มีใช้งานปรินเตอร์ระดับองค์กรเนี่ยนะครับ ยังไงเนี่ยก็ต้องลง patch นี้แน่นอนนะครับเพราะว่าไอตัว print spooler ที่ print remote เนี่ยเราเดี๋ยวนี้เราใช้กันเยอะมากนะครับ เรานึกถึงภาพเครื่องพิมพ์พิมพ์ไปออกเครื่องปรินเตอร์เครื่องถ่ายเอกสารตัวยักษ์ที่เรามีอยู่ในองค์กรอันนั้นใช้ตัว print spooler แน่นอนนะครับผมก็แซวไป เฮ้ย ตอนนี้มันยังไม่มี patch ทำไง อ๋อ ก็ปริ้นจาก Mac สิ <laughs> เพราะตอนนี้คือช่องโหว่นี่มันของ Windows นะเพราะงั้นคือในคนที่เป็น Mac user เนี่ยก็ยัง ไม่ได้รับผลกระทบแต่ช่างเถอะนั่นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ก็ในเคสเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับ Microsoft เขาก็แนะนำว่าคุณก็จัดการลง patch ตัวนี้ซะนะครับ มันก็จะสามารถ address นะครับช่องโหว่ ที่ต่อยอดมาจาก Print Nightmare นะครับเป็นตัว 34527 เนี่ยได้นะครับซึ่งตัวเนี้ยแต่เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ตอนที่เรา ใช้ Print Nightmare เนี่ยนะครับเราลง patch ตัวนี้ไปเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเป็นระบบที่ default นะครับไม่ได้ทำอะไรนะเราไม่ต้องมาแตะใน part นี้ นะจะเห็นว่าใน part เนี่ยนะครับเขาจะมีการโชว์นะครับค่า registry ของระบบบางอย่าง นะครับที่โดยปกติโดย default นะมันไม่ได้ถูกตั้งค่าไว้ แต่แน่นอนนะครับในการใช้งานของเราเนี่ยอาจจะมีซอฟต์แวร์สักตัวหนึ่งนะครับหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับหรือ เรามีการแต่แน่นอนเราคงไม่ไปเปลี่ยนค่าโดยไม่มีเหตุผลหรอกนะครับอาจจะมีซอฟต์แวร์ของเราสักตัวหนึ่งเนี่ยต้องจำเป็นต้องใช้ค่าต่างๆ เหล่านี้อาจจะมีการไปเปลี่ยนค่าไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทาง Microsoft เนี่ยก็เลยแนะนำว่าไม่ใช่แนะนำหรอกบอกเลยว่าต้องทำ นะครับก็อย่างที่เขาบอกนะครับจะเห็นว่าค่าที่เขาแนะนำให้เปลี่ยนเนี่ยมี 2 ตัวนะครับคือ no warning no evaluation on install นะครับเขาบอกว่าค่านี้ปกติเนี่ยมันไม่มีการ define นะถ้าเกิดใครนึกถึงเรื่อง Windows Registry ออกใช่ไหมมันจะมีพูดถึงเรื่อง Registry key ชื่อมัน และในนั้นเนี่ยมันก็จะมี key component ปกติแล้วเนี่ยนะครับในไอ้เจ้า point and print เนี่ยนะครับมันจะไม่มีการตั้งค่าพวกนี้ไว้นะครับก็คือเหมือนที่เขาบอก default setting เนี่ยไม่ได้ define นะแต่ถ้าเกิดเรามีการ define เนี่ยนะครับเราต้องไปเปลี่ยนค่ามันให้เป็นศูนย์ซะนะครับนะ no warning no evaluation on install เนี่ยไปเปลี่ยนให้เป็นศูนย์นะครับแล้วก็รวมถึง update prompt setting เนี่ยก็ต้องไปเปลี่ยนค่าให้เป็นศูนย์ด้วย นะครับไอ้ค่า 2 ตัวเนี่ยแหละนะครับจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ patch ที่เป็นตัว out of band patch เนี่ยนะครับสามารถป้องกัน นะครับเจ้า remote code execution ได้นะครับต้องอย่าลืมนะฮะอย่างที่เขาบอกเนี่ยแหละ แต่เขาบอกว่านี่ไม่ใช่บั๊กนะการที่ต้องมาตั้งค่าใน registry key เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นฟีเจอร์นะก็นะก็ฟังกันไปแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากนะครับไอ้พวกการตั้งค่าเนี่ยจริงๆเราก็ไม่รู้วัตถุประสงค์เท่าไหร่หรอกนะถ้าเกิดต้องการดูก็คงต้องเข้าไปดูdetail กันเยอะนะแต่เคสเนี่ยก็คือผมเข้าใจว่า มันคงช่วยให้ทำงานบางอย่างได้ง่ายขึ้นแหละนะครับ มันก็เลยมีแอปบางตัวหรือระบบการพิมพ์บางอย่างเนี่ยต้องมาขอแก้ค่าตรงนี้ แต่ Microsoft เนี่ยบอกว่าไม่ได้นะแต่มันมีอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติใครที่พบว่าในระบบของเราเองเนี่ยนะครับมีค่า registry พวกนี้โผล่ขึ้นมานะครับไปเช็คดูด้วยนะครับว่าพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันผลกระทบอะไรหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนแรกแหละนะค่าพวกนี้โดย default มันไม่ควรจะมี ถ้ามันมีขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามีแอปของเราสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเข้าไปใช้การตั้งค่าพวกนี้ การตั้งค่าเปลี่ยนกลับไปเป็นศูนย์เนี่ยอาจจะทำให้แอปนั้นๆไม่สามารถสั่งพิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ test ให้ดี test ให้ดีนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติเราใช้ Remote Printing เนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้อง apply patch ที่เป็นตัว out of band นะครับเจ้าเบอร์เนี้ยนะครับที่มา address ปัญหา CVE 2020 นะครับ34527 เนี่ยนะครับเราต้องทำตัวนี้แน่นอนนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็มาเช็คตรงนี้นะครับมาเช็คค่าไอตัว registry นะครับ เพราะฉะนั้นคือตรงนี้แหละคือต้องเช็คให้ชัวร์นะครับต้องเช็คให้ชัวร์โอเค อันนี้ปัญหาเนี่ยจบไปละนะครับปัญหานี้จบไปแล้วแต่ไม่ทันไรนะครับ อันนี้คือเรา ถึงจุดนี้นะถึงนาทีนี้นะถ้าเกิดไม่นับถึงการเปลี่ยนค่า registry เนี่ยอาจจะไปทำให้ระบบเราใช้งานไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ ถึงนาทีนี้เนี่ยเรื่องการปัญหาของช่องโหว่ PrintNightmare เนี่ยนะครับ น่าจะสามารถแก้ในจุดที่1นะครับเรื่อง remote printing ได้ละเรื่องมี remote code execution ได้แล้วนะครับทำไมก็ถึงกลัวอย่างที่ผมบอกนะครับไอ้เรื่องปัญหาเรื่อง remote code execution นี่เป็น priority ที่ 1 แน่นอน เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการมีคนเขียน worm ขึ้นมา แล้วก็โชคดียังไม่มีนะครับโชคดีที่ยังเหมือนยังไม่มี worm นะครับก็เลย ถ้าเราแก้ตามนี้เนี่ยนะฮะเราก็น่าจะสามารถใช้งานเรื่อง remote printing อะไรได้ตามปกติ แต่ไม่ทันไรเนี่ยนะครับ มันก็เกิดมีอีกปัญหาหนึ่งโผล่ขึ้นมา เอาสองปัญหาแล้วกันเอาไหนก่อนดีเอาอันนี้แล้วกัน คือเรื่องราวจริงๆเนี่ยมันเกิดเป็นอย่างนี้ครับ ต้องอย่าลืมว่าไอ้ปัญหาเรื่องlocal printing เนี่ยนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ย การโจมตีช่องโหว่ที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนเรื่องของ local privilege escalation เนี่ยมันก็น่ากลัวแล้วเนาะ แต่ก็คือเราแต่ปัญหาที่ต้อง address ก่อนเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของ remote printing แต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับ ปัญหาคือในที่ Bleeping Computer รายงานเนี่ยนะครับดันเป็นรายงานว่ามันไม่ใช่ดันเป็นรายงานหรอกนะครับเขามีการพบ มีการอีกอันหนึ่งนะครับเป็นแนวคิดอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็ คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นคนทีมที่เขียนคนที่เขียน Mimikatz นะครับไอโปรแกรมที่ใช้สลับแฮ็กรหัสผ่านอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมีวิธีที่จะ abuse อีกแล้วนะครับ ในเรื่องของ มองเป็นลักษณะที่ว่าการโจมตีโดยกลับไปเรื่องไปจำได้ใช่ไหม Microsoft เขามีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ driver นะอันนี้ก็เหมือนกันเขามีวิธีในการที่ abuse นะครับในแง่ของ Printer Driver ขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำให้เกิด privilege escalation ได้นะครับเขาก็บอกว่าเขาก็แชร์นะครับวิดีโอให้เห็นเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงได้บ้าง แต่แน่นอนขั้นตอนมันไม่ง่ายใช่ไหมเพราะการที่คุณจะ install ลงไปอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีขบวนการตรวจสอบพอสมควรนะแต่นี่ก็คือเป็นเหมือน ความปัญหาเข้ามาแทรกอีกอย่างนึงแหละนะ Microsoft ก็เลยนะครับอันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ Briefing เข้ารายงานในวันที่ 15 นะครับ ในวันที่ 15 เหมือนกันนะครับ Microsoft ก็ รายงานอัปเดต knowledge base ทันทีเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ CVE เบอร์ใหม่ นะครับ 34481 นะจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยที่มีการแชร์กันเนี่ยนะครับ มันยังไม่มีการพูดถึงนะครับไอ้เรื่อง 34481 แต่ผมว่าน่าสนใจนะ คือ Microsoft เนี่ยอย่างน้อยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเป้าหมายเป็นเหยื่ออะไรเยอะก็เถอะ แต่เขาก็ค่อนข้างให้ข้อมูลอะไรหลาย ๆ อย่างได้เร็วอะเนาะ แต่เสียดายก็คือข้อเสียของเขาตอนนี้ยังไม่มีวิธีแก้ นะข้อเสียของเขาคือเอ้ยวิธีแก้ของเขามีทางเดียวก็คือต้อง disable printer spooler นะครับ เพราะฉะนั้นคือมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าคุณ disable printer spooler ปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณก็จะไม่สามารถนะครับสั่งพิมพ์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น local หรือ remote นะเพราะงั้นคือในเรื่อง security เนี่ยนะครับเราต้องเลือกวิธี mitigate ดีๆนะแต่เราก็ต้องมองปัญหาก่อนนะปัญหาตัวนี้นะว่ามัน เราจะ mitigate มันด้วยวิธีไหนใช่ไหมครับอย่างในเคสเนี่ยเราเห็นเลยว่าแน่นอนการโจมตีมันเป็น local privilege นะครับถ้าเกิดเราสามารถกันไม่ให้มี malicious file เข้ามาถึงในเครื่องได้ก็อาจจะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งในการกันหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยต้องรอต่อไปนะครับต้องรอต่อไปว่าจะมี patch อะไรออกมาหรืออะไรยังไง แต่ดูท่าคงไม่ง่ายเหมือนกันนะไม่รู้เรื่องของ PrintNightmare เนี่ยมันจะจบตรงไหน นะครับ ในคำแนะนำเนี่ยนะครับเขาก็มีประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าในแง่ของตัวที่ทำเป็น local เงี้ยนะครับ local print service พวกเนี้ย มันเป็นยังไงได้บ้างนะครับ มันจะป้องกันหรือมันจะอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ใช่มันป้องกันมันหน้าตาเป็นยังไงเอางั้นดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเราดูตามที่เขาแนะนำเนี่ยนะครับเขาก็แนะนำว่าเฮ้ยเราสามารถเช็คได้นะว่าเครื่องเราเนี่ยมามี print service spooler รันอยู่หรือเปล่านะร้อยทั้งร้อยมันต้องรันอยู่นะครับโดย default เนี่ยนะครับ Windows พอ install เสร็จนะครับ มันต้องมีไอ้เจ้า print service เนี่ยติดตั้งอยู่แน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ไอ้ลักษณะของ มันเป็นยังไงนะครับ หน้าตาของมันเนี่ย มันเป็นอะไรมันมียังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอสลับจอนิดนึง นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นเครื่องของ Windows ปกตินะครับ ใน Windows ปกติเนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าไปใน Control Panel เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นพวก เครื่องพิมพ์นะเดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็จะเห็นพวกเครื่องพิมพ์ นะครับ มันมีปรินเตอร์ใช่ไหมครับมีปรินเตอร์ที่ถูก list อยู่ นะฮะไอ้พวกปรินเตอร์พวกนี้แหละนะครับก็คือพอเรา add printer เข้าไปนะครับเราก็จะเห็นปรินเตอร์พวกนี้เราก็สามารถใช้ปรินเตอร์เนี่ยเลือกนะครับในการพิมพ์นะครับจากแอปพลิเคชันต่างๆได้นะฮะอย่างเมื่อกี้เนี่ย Microsoft เขาก็แนะนำว่ามันมี command บางอย่างนะครับที่เราสามารถใช้นะครับในการ เปิดปิดนะครับเจ้า Print Spooler ได้นะฮะอย่างในเคสเนี่ยนะครับเขาก็มี command นะอย่างเช่น ให้ลอง get service นะอย่างตอนนี้ spooler ของผมเนี่ย running อยู่นะครับถ้าเกิดจะ stop ใช่ไหมครับเมื่อกี้เขาก็บอกให้สั่ง stop service นะครับ print spooler force นะถ้าเกิดเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ service มันเนี่ยมันไม่มีละมัน run ละถ้าเกิดจำ command เมื่อกี้ได้นะ Microsoft ก็จะมีอีก command หนึ่งนะการ stop spooler service เนี่ยมันแค่ stop ระหว่างที่มัน run อยู่ มันบูตเครื่องใหม่มันก็ start กลับเข้ามาใหม่นะเขาก็เลยมีอีก command หนึ่งนะครับที่ใช้ในการ stop นะครับตัว printer spooler นะครับเดี๋ยวสลับมาดูนิดนึง นะครับไอ้ command เนี้ยนะครับจะเห็นว่ามี set service name spooler นะครับ startup type disable นะครับเราก็ต้องรันอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับเพื่อให้มั่นใจว่า เราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะไม่เห็นมันจะไม่ขึ้นมาทำงานอีก นะทีนี้พอเรา stop print spooler ไปเนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร นะครับคราวนี้เวลาไอ้ printer เนี่ยที่เราเคยเห็นเนี่ยนะครับในแอปพลิเคชันเนี่ย นะครับมันจะหายไป นะฮะอย่างสมมติในแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับเราเคยพิมพ์ได้ นะครับเราเคยพิมพ์ได้นะปรากฏว่าปรินเตอร์มันจะไม่มีเลยนะปรินเตอร์หายเกลี้ยงเลย นะครับอันนี้แหละเพราะว่า print spooler เพราะงั้นคือแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดเรา stop print spooler service เนี่ยนะครับเราพิมพ์งานไม่ได้เลยนะฮะว่างั้นเถอะ <laughs> นะเพราะงั้นคือ นี่คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะงั้นคือลองเดี๋ยวผมลอง start print spooler ให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ดูซิ status มันอยู่ยัง นะครับมัน running แล้วนะครับคราวนี้พอเราสั่งพิมพ์ นะครับ นะคราวนี้เราจะเห็นปรินเตอร์กลับมาละนะครับเนี่ยคือ ลักษณะของ print ปัญหาของ print spooler นะครับตอนนี้นะฮะทางแก้เนี่ย ยังไม่เห็นแนวทางจริงนะ ครับก็คือตอนนี้ที่ผมนึกได้อย่างหนึ่งนะบังเอิญว่าผมมาเจออย่างนี้ว่าสมมติผม stop print spooler ไปนะครับตอนนี้ print spooler เนี่ยมันหยุดไปละ นะครับมันก็มีอีกวิธีหนึ่งใช่ไหมครับที่เรามักจะพิมพ์กันนะครับสมมุติเรามีเอกสารพิมพ์ผ่านเว็บ นะครับบางทีเนี่ยเราจะมีการใช้คือเบราว์เซอร์สมัยนี้นะครับมันมี ฟีเจอร์ดีอย่างหนึ่งอย่างตัวเนี้ยนะครับไอ้เจ้าEdge ชื่อ Edge ใช่ไหมผมลืมไปแล้ว <laughs> เบราว์เซอร์ของ Microsoft นะครับเจ้าเบราว์เซอร์พวกเนี้ยนะครับมันจะสามารถสั่งพิมพ์ได้ นะครับ เนี่ยครับสั่งพิมพ์นะครับแล้วเราจะมี option ที่เรียกว่าเป็น Save to PDF นะอันนี้เป็นฟีเจอร์ของเบราว์เซอร์เองนะครับมันไม่ใช่ฟีเจอร์ของ printer เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะยังสามารถพิมพ์ นะครับไอ้ตัวเนี้ยออกมาเป็น document ได้ นะครับ ถึงแม้ว่าผมปิดไอตัว Print Spooler ไปละเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยมันก็ยังสามารถพิมพ์ออกมาเป็น PDF นะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะนี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่พอเราได้เป็น PDF นะครับเราก็หาทางแล้วกันนะฮะเอา PDF แต่ทีนี้พวกเรื่องพวกนี้ไอ้ฟีเจอร์ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับแอปชัดๆเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติเรามีแอปที่เราเขียนเองการพิมพ์เราไม่ได้ผ่านฟังก์ชันการพิมพ์ของเบราว์เซอร์เนี่ยฟังก์ชันนี้ก็จะไม่มี นะครับถ้าเกิดเราเป็นฟังก์ชันการพิมพ์ตรงๆจากแอปเนี่ยก็มีทางเดียวที่เราทำได้คือว่าต้องผ่าน Print Spooler นะครับ หรือจริงๆไอ้เรื่องนี้มัน มีอีกทางหนึ่งจริงๆมันมีอีกอันหนึ่งเดียวผมเพื่อจะเดี๋ยวจะสับสนกัน นะครับ ใน Microsoft เองเนี่ยนะครับ มัน มีความสามารถในการ เรียกว่ายังไงสมัยก่อนนะฮะไม่ใช่ความสามารถ turn on turn window โอเคมันเป็นความสามารถของมันนะครับในระดับที่เรียกว่าเมื่อกี้เนี่ยการพิมพ์เมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยนะครับมันเป็นการพิมพ์นะครับผ่าน ความสามารถของ เบราว์เซอร์นะครับที่สามารถพิมพ์ออก PDF Microsoft เองเนี่ยนะครับเขามี service ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับชื่อว่า Microsoft Print to PDF ไอตัวเนี้ยจะเป็นการจำลองนะครับจากการจำลอง PDF printer ขึ้นมานะครับแล้วก็พอมันมีการจำลอง printer PDF ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะทำให้ ในแอปพลิเคชันนะครับอย่างพวก Notepad เนี่ย นะครับ อย่างพวก Notepad ต่างๆเนี่ยเอาไปไหนละ นะครับในแอปพลิเคชันอย่าง Notepad เนี่ยนะครับเราจะสามารถเลือกในการพิมพ์ มาอยู่นี่ นะครับเราจะสามารถเลือกถ้าเกิดสังเกตตรงนี้นะครับเวลาเราเข้ามาในแอปพลิเคชันอ๋อผมปิด Print Spooler อยู่ขออภัย นะฮะขอเปิด Print Spooler ก่อน นะครับเวลาเราสมมุติเราเข้ามาในแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับแอปพลิเคชันพวกนี้ถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเข้ามาในเมนู Print นะครับแล้วเห็น นะครับเป็น Printer อย่างเงี้ย อ่ะมันยังไม่ขึ้นเหรอ นะถ้าเกิดเราเห็นเป็นปรินเตอร์อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการที่มัน นะครับ เป็นการพิมพ์ผ่าน Print Spooler นะครับด้วยใช้ไอตัว PDF Service นะครับ ไอตัว Printer Service นะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยนะครับก็คือเราจำเป็นที่จะต้อง เรียกว่ายังไงไม่มีทางเลือกนะถ้าเกิดสมมติแอปเราเป็นอย่างเงี้ยเหมือนอย่างตัวอย่างคือตอนนี้ผมอยากจะให้อย่าสับสนการพิมพ์ผ่าน PDF มันมีได้2รูปแบบแบบหนึ่งก็คือผ่านถ้าเกิดเป็นแอปทั่วไปเนี่ยนะครับมันก็จะพิมพ์ผ่าน Printer Driver นะฮะตอนนี้เห็นละนะเรา start แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพิมพ์ผ่าน Edge เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการใช้ความสามารถของ Edge เอง โดยไม่ผ่าน Print Spooler ถ้าเกิดสมมติแอปพลิเคชันเราเนี่ยใช้วิธีการพิมพ์แบบนี้นะครับที่ใช้วิธีเลือก Microsoft Printer to PDF เนี่ยอันเนี้ยนะด้วยปัญหาตอนนี้ถ้าเรา disable Print Spooler ไปเราจะใช้งานไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยลองเช็คดูก่อนนะลองเช็คดูก่อนว่าแอปเราเนี่ยใช้วิธีการพิมพ์ที่เป็น local ในแบบไหนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมมุติเรามี printer ต่อ local นะครับ printer ต่อ local เนี่ยผมว่าโดนกระทบแน่นอนแหละเพราะมันต้องเป็นการพิมพ์ผ่าน spooler นะแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นการพิมพ์ผ่าน PDF นะผมก็ได้ยินว่าเดี๋ยวนี้มีหลายที่นะพิมพ์เอกสารเสร็จเป็น PDF แล้วก็แนบเมลไปไม่ต้องพิมพ์กระดาษจริง การพิมพ์ผ่าน PDF เนี่ยไปเช็คดูแล้วกันนะครับว่าเราผ่าน ลักษณะของ Print Spooler ไหมนะครับโดยการเลือกตรงนี้หรือเราพิมพ์ผ่านความสามารถของเบราว์เซอร์ นะซึ่งตอนนี้ข่าวดีก็คือการพิมพ์ผ่านเบราว์เซอร์เนี่ยนะครับเหมือนจะยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับยังสามารถพิมพ์ได้นะครับไอ้ตัวนี้ก็ลองประเมินดูแล้วกันนะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามติดตามข่าวความคืบหน้าวิธีแก้ไขหรือว่า patch นะครับลองติดตามในเพจของThainetD ได้นะครับเราจะคอยติดตามมาให้นะครับว่าทางแก้ไขตอนนี้จะมียังไงไปบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ